กราบสวัสดีครับมาพบช่อง Pee sai Burn วันนี้ เราจะมารีวิวมีโอ
รถดูโวนะครับดูโว 5XY ครับ
ไปดูเลย
รถมาสภาพไหน
รถมาแบบนี้เลยครับ
รถมาแบบนี้เลยครับ จะให้แต่งตรงไหนครับ แบบ นี่ครับ ไม่มีเสื้อสูบไม่มีฝาสูบไม่มีคาบูครับ มีแต่ชุดไฟ จะให้ทำลูกอะไร ก็คอมเมนต์ใต้คลิปใต้โพสต์เลยครับ ไม่มีแข้งครับ โช้คก็เป็นโช้คเดิม นี่ครับ หน้ากากตัวบนมีครับ ชุดล้อ ปอกแฮนด์ปอกอะไรไม่มีครับ มันมาสภาพแบบนี้แหละครับ โลน่า ก็ยังสวยๆอยู่ครับ ว่าจะใส่แบบ ปั๊ม ดุมดำไม่เอาครับ มันไม่สวยครับ ดุมดำหน้าก็ ดุมก็ยังสวยๆอยู่ ขนาดยังไม่ได้ล้างเลยครับเนี่ย อยู่ประมาณเนี้ย จะให้พี่พี ใส่สีอะไรครับ พี่พีมีสีอย่างเนี้ยที่พี่พีมัก ฮะ เอา
สีชมพู
สีชมพูครับ เอาสองสีครับ มีสีชมพูกับสีอะไร ไฟหน้าก็ สีอยากโตนๆแล้วครับ สีชมพูกับสีอะไรครับ สองสีครับ ว่ามาเลยไหม
สี เขียวนะ
สีเขียวสีเดิมดีกว่า สีเขียวอ่อน เขียวแก่
สีเขียวอ่อน
พี่พีบอกว่าจะให้ฉัน แบบผู้ติดตามนะครับ แบบ มีสองสีที่พี่พีชอบครับ จะให้ท่านผู้ชม คอมเมนต์เข้ามาครับว่า มีสีชมพูกับสีเขียวอ่อนครับ ดูโอ 5XY สภาพนี้ครับ จะรีวิวหมดเท่าไหร่เดี๋ยว ท่อก็ยังไม่มีครับ สภาพแบบนี้เลยครับ แต่ก็ซื้อ แบบ ซื้อเสื้อสูบ ฝาสูบ มาแล้วจะให้ท่านผู้ชมว่าอยากให้ใส่ลูกอะไรนะครับ ลูก56ลูก59ลูก53คอมเมนต์ใต้คลิปท้ายโพสต์มาเลยครับ ล้อหลังก็จะเอาตัวเดิมนี่แหละครับแต่เปลี่ยนสี ลวดใหม่ครับ ดุมก็จะเอาดุมหลังเหมือนตัวเดิมนี่แหละครับ แต่ตัวหน้าต้องเปลี่ยนครับเพราะว่าจะเปลี่ยนเป็นแบบ ดิสเบรกครับเหมือนรถคันนั้นครับ น้องกล้วยหอม สวยๆเลย แต่ สองคันนั้นก็ จะรีวิวลงอีกครั้งครับก็จะให้ท่านผู้ชม เลือกสีครับสีเข้ามา แต่คันนี้ครับยังไม่ได้ ตั้งชื่อเลยครับ จะให้ตั้งผู้ชม ตั้งชื่อให้ด้วยครับ สภาพนี้เลยครับยังไม่มีสายพานอะไรเลย มาดูเบาะกันเลยครับ นี่ครับใต้เบาะประมาณนี้แหละครับ มี โช้คมีสายพานครับ คันนี้เดิมจริงครับ จะให้พี่พี ปิด ดู นี่ครับฝาก
ฝากกดไลค์ subscribe ให้ด้วยนะครับ